ครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพาะเมล็ดแคนาให้โตเร็วครับ ปกติถ้าเราเพาะ แล้วต้นมันเล็กมันจะโตช้าครับหรือบางครั้งถ้าเราให้น้ำมันเยอะก็จะเหี่ยวอีกครับ ต้นนี้ จะมาสอนวิธีการเพาะให้โตเร็ว อย่างต้นนี้เพาะมาแค่ไม่กี่วันเองครับ แตกใบแท้ต้นใหญ่ ถ้าจะเพาะให้มันโตเร็วนะครับ ควรจะ เอามาเพาะแบบลงแผง หรือเลือกเมล็ดที่ สมบูรณ์ใหญ่ๆแข็งแรงนะครับ หลังจากแกะออกมาจากฝัก เอาเมล็ดมาหย่อนอย่ากบดินมาก เดี๋ยวมันโตช้า นะครับ พอต้นประมาณนี้อย่าให้น้ำมันเยอะเกินไม่งั้นมันจะเน่า แล้วมันก็จะตายนะครับ ดูคลิปมาแล้วมีคลิปหนึ่งเขาปลูกแล้วมันเน่าตาย อย่าให้น้ำมันเยอะเกินประมาณ1ครั้งต่อวัน ถ้าดินแห้งก็ให้2ครั้งนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้ครับเห็นจากลักษณะโตดูโตเร็วนะครับ เพราะว่าผมปลูกในกระถาง ให้รากมันระบายอากาศได้ดีนะครับ ส่วน2ต้นนี้ก็ใบใหญ่นะครับ ดูดีนะครับ ถ้าอายุประมาณ4เดือน5เดือนแล้วสามารถย้ายปลูกลงดินได้เลยครับ และอย่าให้น้ำเยอะเกินหรือน้อยเกินไป แม่มันอาจจะเหี่ยวเฉาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จบแล้วครับ